นิทาน ผู้พิทักษ์เห่งท้องทะเล The Protector of the Sea เช้าที่เต็มไปด้วยกลิ่นทะเล ไม่มีใครเลือกเกิดได้ เฉลิมก็เช่นกัน เขาเกิดมาในเพิงเล็กๆ ริมหาดกับตาหมอน ผู้เป็นปู่ที่เจ็บออดแอด และมีอาชีพหาปลาเล็กๆ น้อยๆ ประทังชีวิต ทุกเช้าก่อนไปโรงเรียน เฉลิมต้องช่วยปู่ซ่อมแซมและเย็บอวนที่ขาด แม้จะยากจน แต่เขาก็มีเพื่อนรักที่ไม่เคยทิ้งกัน คือสมุด แมวลายเสือตัวโตที่เขาเก็บมาเลี้ยงจากท่าเรือ สมุดจะนอนเฝ้าอยู่ข้างๆเสมอ ที่โรงเรียน เฉลิมมักถูกเพื่อนๆหัวเราะเยาะ เพราะเสื้อนักเรียนเก่าเกินตัว และมีกลิ่นคาวปลาติดมา นนท์ลูกชายเจ้าของเรือประมงที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน คือหัวโจกที่ชอบล้อเขาเสมอ ไงไอ้กลิ่นปลา วันนี้เอาปลาอะไรมาขายเหรอ ฮ่าฮ่านนท์ตะโกนด้วยเสียงหัวเราะ เฉลิมทำได้เพียงก้มหน้าเงียบไม่ตอบโต้ แต่ในช่วงพักกลางวัน พลอย เด็กหญิงตัวเล็กที่ดูร่าเริงและเรียบร้อย ก็เดินตรงมานั่งข้างๆเขา เขาไม่รังเกียจกลิ่นปลา และไม่ถามถึงฐานะ พลอยแค่เปิดกล่องข้าวของเธอ แล้วแบ่งปลาทอดที่แม่ทำมาให้เฉลิม สมุดชื่อน่ารักจัง พลอยพูดเบาๆ พลางยิ้มให้เฉลิมที่ทำหน้านิ่งด้วยความประหลาดใจ ไม่มีใครรู้ว่า พลอยต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังแค่ไหน แม้ภายนอกจะดูแข็งแรง แต่เธอเป็นโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง หรือโรคหอบหืด ที่ทำให้เธอเหนื่อยง่าย และไม่สามารถออกแรงได้มาก แม่เตือนเธอเสมอ ให้กินยาและพกยาพ่นติดตัวไว้ พลอยไม่ชอบให้ใครเห็น ไม่ชอบให้ใครมองว่าเธออ่อนแอ เธอจึงแอบกินยาและใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างเงียบๆที่บ้านเสมอ เธอรักทะเล แต่รู้ว่าเธอไม่สามารถวิ่งเล่นริมหาดได้นานเหมือนเพื่อนคนอื่นๆ เธอต้องจำกัดตัวเองอยู่แต่ในบ้าน เพื่อไม่ให้อาการกำเริบ แม้ร่างกายจะเปราะบาง แต่พลอยเป็นเด็กที่มีจิตใจกล้าหาญ เธอพร้อมจะปกป้องคนที่เธอเห็นว่าถูกรังแกเสมอ ในคืนที่พายุฝนโหมกระหน่ำ ลูกคลื่นซัดเข้าหาฝั่งอย่างรุนแรง ตาหมอนที่อาการไม่ดีอยู่แล้ว เริ่มไออย่างหนักจนตัวงอ จากนั้นเขาก็ทรุดลงกับพื้นบ้าน เฉลิมตกใจมาก พยายามเขย่าตัวเรียกปู่ แต่ตาหมอนไม่ตอบสนอง ลมหายใจแผ่วเบา เฉลิมรู้สึกตัวสั่น ทำอะไรไม่ถูก เขาทิ้งตัวลงร้องไห้กอดปู่ และตะโกนขอความช่วยเหลือสุดเสียง ท่ามกลางเสียงฝนไม่มีใครได้ยิน ในเวลาเดียวกันนั้นเอง พลอยก็เกิดอาการหอบรุนแรงที่บ้าน แม่ของเธอต้องรีบพาไปโรงพยาบาลฉุกเฉิน ท่ามกลางพายุที่ทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบาก ในที่สุด รถพยาบาลก็มาถึง เฉลิมตามปู่ไปโรงพยาบาลด้วยเสื้อผ้าที่เปียกบอน และได้พบว่าพลอยพักรักษาตัวอยู่ที่ห้องข้างๆ ครูประจำชั้นมาถึง และเล่าเรื่องของพลอยให้เฉลิมฟัง นนท์ซึ่งบังเอิญมาเยี่ยมครอบครัวที่โรงพยาบาล เห็นเฉลิมกับพลอยที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากของชีวิต นนท์รู้สึกละอายใจกับสิ่งที่เคยทำ เขาเดินเข้ามาหาทั้งสองคนด้วยเสียงที่สั่นเครือ แล้วกล่าวคำว่า ฉันขอโทษนะ ที่เคยแกล้งเธอ พลอยยิ้มอย่างอ่อนแรง แล้วหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมา งั้นเรามาเขียนความฝันที่เราอยากทำเพื่อทะเลกันเถอะ เธอกล่าว บนกระดาษแผ่นนั้น เฉลิมเขียนว่า อยากเป็นคนดูแลหมู่บ้านให้เข้มแข็ง ส่วนพลอยเขียนว่า ฉันอยากเป็นนักชีววิทยาทางทะเล เพื่อปกป้องทะเลที่ฉันรัก นนท์เขียนว่า อยากเป็นคนที่ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ทั้งสามคน ยิ้มและหัวเราะด้วยความสุขเป็นครั้งแรกอย่างมีความสุข หลายปีผ่านไป ตาหมอนจากไปอย่างสงบ หลังเฉลิมเรียนจบ ส่วนพลอยได้ใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญที่สุด จนถึงวันสุดท้ายที่เธอจากไป แต่ความฝันของเธอไม่เคยจางหาย เฉลิมไม่ได้เป็นคนดูแลหมู่บ้านที่เก่งที่สุด แต่เขากลับเลือกที่จะเป็นนักพัฒนาชุมชน และนักอนุรักษ์ชายฝั่งที่รักและปกป้องทะเล เขาได้ก่อตั้งกลุ่มช่วยเหลือชาวประมงเล็กๆขึ้นมา สอนให้ทุกคนดูแลทะเลอย่างยั่งยืน และหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับคนที่ได้โอกาสในหมู่บ้าน เขายืนอยู่หน้ากลุ่มเด็กๆ และชาวประมงวัยชราด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น เฉลิมไม่ใช่ชาวประมงที่เก่งที่สุด แต่เขาคือครูผู้สานฝันของเพื่อนรัก และปกป้องชีวิตและท้องทะเลอย่างที่เขาเลือกที่จะเป็น